นี่ตอนนี้ผมอยู่หน้าเซเว่นนะทุกคนผมมาเจอขนมขนมแบบนี้ตั้งแต่สมัยผมเด็กๆนู่นนะเคยเห็นนะ มันก็ยังมีขายอยู่ทุกวันนี้เนาะ เนี่ยสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ขายมานานยังเนี่ย
มาแล้วครับ
ขายหลายปีแล้ว อ๋อพี่ขายหลายปีแล้วพี่ทำเองถามจริงพี่ทำเองหรือว่า
ไม่ขายให้เถ้าแก่
รับ อ๋อขายตุ๊กแกเขามีเขามีคนทำใช่ไหม
ใช่
อ๋อเขามีคนทำแล้วแกก็เอามาขายใช่ไหม อ๋อเขาเอามาขายให้ให้เถ้าแก่เขาบอกงี้นะ นี่ครับเป็นขนมขนมไทยๆนะดูดิ มีอะไรทองหยิบทองหยอดใช่ไหม
ทองหยอดกับเม็ดขนุน
อ๋อเขาเรียกทองหยอดไม่ขนุนเหรอ แล้วนู่นไกลๆนู่นนะเหมือนกัน
เหมือนกันครับมาสอง
อ๋อเหมือนกันแล้วอันนี้ บ้าบิน
หม้อหม้อแกงครับ
อ๋อหม้อแกง แล้วก็อันนี้ขนมอะไร
ขนมมัน
ขนมมันสาค
นีู่ข้าวเหนียวสังขยา
อันนี้ข้าวเหนียวสังขยานี่ใครเคยกินมั่งทุกคนผมว่าหลายคนน่าจะเคยกิน
วุ้นกะทิ
อันนี้วุ้นกะทิ ไอ้นู่นข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวแดงครับ
อ่าข้าวเหนียวแดงแล้วราคาเขาขายไงครับเนี่ย
ชิ้นละห้าครับ
ชิ้นละห้าเหรอ โอ้ไม่แพงด้วยชิ้นละห้าเดี๋ยวเรามาช่วยพี่เขาอุดหนุนดีกว่าเอาอะไรดีรวมรวมรวมกันก็ได้ใช่ไหมอ๋อถ้างี้ก็คือสิบบาทใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่านี่สิบบาท แล้วก็ไอ้นี่ยี่สิบรวมรวมรวมหน่อยยี่สิบ อ๋อเออเออเออนี่เดี๋ยวลองกินดูนะ เขาเรียกว่า ขนมเอ่อ อะไรนะ
ขนมไทยครับ
ไม่ใช่นี่นี่เหลืองเหลืองนี่
เม็ดขนุนกับทองหยอด
เออทองหยอด ขมิ้นขนุน อันนี้คือสามสิบแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็หม้อแกงอ่ะสิบบาท อ่านี่นี่อันนี้คือสี่สิบบาท เออน่ากินอ่ะอ่านี่ครับ ดูดูดูนี่เขาจะมีเป็นรสอย่างนี้นะนี่นี่เนี่ยแถวบ้านใครมีบ้างนี่ อ่าขนมหวานนี่ขนมหวานแม่สุราง ของแท้ต้องมีรูปแม่สุรางเขาว่านะ <laughs> นี่ครับอ่าโอเคนี่ นี่ครับจะอยู่หน้าเซเว่นแล้วก็จะมี คนมาซื้อแบบนี้นะทุกคนเนี่ย
ถุงละสิบ
ขนมโบราณ เอออันนี้อันนี้ก็เรียกสาคูนะ
ก็ อันนี้ผสมกัน
สาคูไส้หมู นี่เห็นไหม ถ้าขายได้นะ ขายดีด้วยนี่ช่วงเย็นๆนี่เขาบอกว่าแย่งกันแป๊บเดียวขายหมดเลยนะ อันนี้หมดแล้วหมดเลยใช่ไหม
ครับ
หมดแล้วหมดเลยกลับบ้านนอนนะถ้าพี่ขายหมดนี่ทุกฐานนี่พี่ได้กี่บาทเนี่ย
บอกไม่ถูกแล้วแต่วันครับ
อ่าประมาณก็ได้ประมาณหลักร้อยหลักพัน
สามสี่พัน
จริงเหรอไม่ไม่ เฉพาะรายได้เราเนี่ย
ไม่ใช่
อ๋อนี่
ยอดยอดขาย
ยอดยอดขายสามสี่พัน